ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เอาจะไม่จ้างอีกสองล่างอีกเล่นอีกอีกชั่วโมงนึงเลยบ่
ไปมันไปงานตอนครับแม่
โอ้
งานต่อนะครับ
ไม่รู้ก็ตัวจริงอาจจะบ่คือกันนะคะ
บ่รอเนาะตัวจริงรอ
หมายถึงนักร้องบ่ค่ะโอ้แม่ อ๋อหมายถึงผู้จ้าง อะไรคะผู้จ้างแม่แม่ก็สวยสวยแต่ว่าในลูกในลูกแม่ก็สวยหมดเลยล่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าผมไม่ได้บ่ ผมไอ้สองตัวดิ
โอ้ยพี่ค่ะ
แค่เดียวมันบอก แล้วถามบอก
ดูไม่ได้ มันมาหอดแล้วเนี่ย
บอก
ฝากติ๊บมาเนาะ
ไปไปงานก่อน ไป เอาไปงานก็อยู่ที่ ร้าน กินเหล้าท่าพระขอนแก่นครับพี่น้องครับมื้อนี้คนคนหลายแห่ง แล้วก็
รถไฟจอดอยู่นี่จะออกมาได้พอแล้วล่ะ
เขาอีไปต่อร้านร้าน กินเหล้า
อยากกินเหล้า
ร้านกินเหล้า ร้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากกินเหล้า
รถออกให้ครับพี่น้อง
รถออกให้
ครับผม นี่ครับน้องกอไผ่ปาด เครื่องมันเถอะลูก เออ ถ่ายรูปเขาบอกถ่ายรูปดาราบ่ โอ้ย ครับแต่ว่า โอ้เพียวกันเลยตัวเนี่ย ฮะ อ่ะโธ่ จานเพียวครับได้มาไล่ หลายๆคนได้อยู่ครับพี่น้องครับ ราชสีห์เป็นไง ได้ได้มาอะไรเหมือนน้องไหม
มันมากเลยก็ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้มาอะไรเหมือน เหมือนเขาไหมนี่
สู้น้องไม่ได้เลย
เหรอ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี กำลังมา เอฟ ซี กำลังได้เลยนะเนี่ย มึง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  ครับพี่น้องเขากำลังจะเดินทาง ไปงานต่อท่าพระครับพี่น้องครับ เรียนกลางคืนครับสามทุ่มท่านบ่ท่านก็ต้องท่านครับสามทุ่มนี่ ท่านบ่ท่านก็ต้องท่าน ถ่ายรูปป่ะ กันถ่ายรูปไปถ่ายคลิปกันไป เออ ไปพุ่นไปถ่ายไปถ่ายเบิ้งภาพพี่น้องไปเบิ้งกันเวที
รถออกโอ้ไปมึงหมอลำ
เออไปเบิ้งเวทีของหยังเดี๋ยวจังกลับมาเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดเด้อเดี๋ยวจะปิดคลิปอยู่
สำหรับงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับส่งงานพี่น้องทางคูเมือง บุรีรัมย์ครับเดินทางไปต่อกันท่าพระครับ มีทางเจ้าภาพครับพี่น้อง พามาเบิ่งได้ข่าวว่ามื้อแลงก็มีหมอลำต่ออีก นี่ครับพี่น้อง ทีมงาน Bill Sound and Light ครับ อ๋อเป็นตาเจอฝนเด้อเนาะ เพิ่นมีหมอลำต่อครับมื้อแลงพี่น้องครับ โอ้
ตั้งใบเดียวก่อน
เบิ่งพี่น้อง
ตั้งใบเดียว สองใบนี้นะ
โอ้ทีมงานเวทีเครื่องเสียงมาตรฐานไปเจอฝนมาเนาะมื้อแลงเนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับอาจารย์ครับ ขออยากสัมผัสนะครับผม
สัมผัสมือ มีดนาเลยครับ
ใช่ <laughs> โอ้ หลังเวทีเพิ่นพี่น้อง แน่นอนนี่ลี ขออนุญาตเด้อครับอาจารย์ครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิป
ครับผม
โอ้บางเครื่อง ทั้งพี่ ป๊าดเพิ่นคือเฮ็ดดีคักแท้ โอ้เฮ็ดไว้ในรถเลย โอ้ โอ้ดีหลายดีหลายพี่น้องดีหลาย อันนี้มาแต่ไสครับเวทีเครื่องเสียงเขา
สุรินทร์ครับ
อ๋ออยู่สุรินทร์บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ บ่ไกลเนาะ
ร้อย
ไกลปะ
ร้อยโลครับพอดีเกียบเกียบเกียบ
บ้องไหนครับอาจารย์ครับมื้อแลง
บ่แน่ใจคือกันครับ
ลำซิ่งบ่
แม่นครับลำซิ่ง
อ่าคอยปลอดฝนเด้ออาจารย์เด้อ <laughs> คอยโชคดีจากฝนนะครับนี่ผมเบิ่งแล้วนี่โอ้
ผมว่าน่าสิบ่รอดดอกผมว่า
<laughs> โอ้เฮ็ดดีเนาะเอาไว้ในรถเลยโอ้ เอาไว้จังสี่เลยบ่ครับนี่
แม่นครับแต่สันมันบ่ปลอดภัยไหม
ครับ
เวลายามฝ่ายามฝนคุมยาก
ขอทาขอทา
ต่อสายเวลาเก็บมันก็ทำเวลาได้
แม่นครับ โอ้ เอส เอ อี ทั้งเซตเลย
ครับ
แน่นอนครับ นี่ครับพี่น้องหมอลำต่อมือแรง บุกหลังเวทีอันนี้ทีมงานซื้อที่มันยังครับอาจารย์ครับ
ทีมงานบิวเศร้าครับ
บิวซาวแอนไลท์เนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับพี่น้อง มีการมีงานครับทั้งปีครับ
ได้กับหันหลังไหนเนาะโอ้เสือมีลิมิเต็ดมีชันนี่ครับติด้ต่องานได้ครับผม
ใช่อาจารย์โอ ย ติดต่องานหน่อยครับพี่น้องครับตามนี่เลย เสียก๊อตสั่งลุยนะ
ลิมิเต็ด
<laughs> ทีมงานบิวซาวแอนไลท์
อันนี้มีงานต่อบ่ครับข้างใน
ครับ
มาแต่ขอนแก่นพุ่นนะ
แม่นครับเอ้าผมสิได้ไปลินทั้งท่าตุ่มในวันที่สามสิบนี่สิฮอดนี่
สามสิบสี่หก
มื้ออื่นนี่แหล้ว ท่าตุ่มเฮือน ท่าตุ่มเฮือนอีหยังเนาะ
งานบ้านกับโอ้ว
ท่าตุ่มเฮือนสนมมา
มีงานงานบวชสร้างกับงานอันนี้มี มีหลายอยู่เลย
คือเบาเบาเป็นตาย่าน
ว่ารถเห็นเห็นรถแห่ไปหลายไหม
<laughs> คือเบาเป็นตาย่านแต่งานบท
มาแต่ขอนแก่นนี่อยู่บ้านผือบ่
แม่นครับบ้านหมอลำปฐมเลยครับ
บ้านผือ
ผมจะได้เรียนอยู่บ้านโคกกลางมื้ออื่นนี่โคกกลางตำบลหน้านวลอำเภอสนมสุรินทร์
บ้านโคกกลาง
ครับ
ตำบลนานวลนี่ไหม
อ๋อ
ออกออกไปทาง
อำเภอสนม
ครับ
แม่นอำเภอสนมออกไปทาง
บ่ไกลบ่ไกลจากบ้านผมอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
ก่อนสิฮอดสนมประมาณสิบกว่าโลนี่มั้ง
ได้งานหลายอยู่ท่านี้ก็เลยเพิ่นมักฟังล่ำอยู่
ครับผม
<laughs> เอาอาจารย์ครับวันนี้สิได้ลาเด้อครับวันนี้ไป
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดินทางต่อไปงานที่สองก่อนวันนี้ มันมานเด้อครับทุกคนปลอดภัยจากฝ่าจากฝนครับ ครับผม โอ้บุกหลังเวทีเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกำลังเก็บ เตรียม รับมือฝน เออ กำลังย่างเข้าไป ครับผม <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ก็ได้ไปง่ายเจ้ากับเด็กพายอยู่นี่แหละ เปล่าด้วยจ้า อันหนึ่งสอง
บรรยากาศป้าพี่น้องฟ้าไหม ข้างหน้าฝนตกบ่มาแรงนี่
ครับผมครับ ครับพี่น้องเราก็จะเดินทางไปต่อนะครับที่ท่าพระขอนแก่นครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเจ้าภาพอยู่บ้านโน่นละเรื่อง โน่นโน่นโน่นละเวียง
นอนระเบียง
ครับโน่นละเวียงนะครับอ่านอ่านผิดขอโทษด้วยครับอาจจำไว้นี่ครับพี่น้องคูเมืองพี่น้องบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเดินทางไปต่อที่ ท่าพระขอนแก่นครับพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ
อ่าตัวมือแล้วครับครับครับ